Five, four, three, two, one.
สถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียนบ้านลำภาศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดกิจกรรมโครงการวันสำคัญต่างๆ เทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา สอง มีการส่งเสริมนักเรียนเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษา ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัย หนึ่ง โรงเรียนบ้านลำภาศมีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีชื่อโครงการ โรงเรียนปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประสานโครงการ นายณัฐวัฒน์คำแหง นางกาญจนาจำเนียนการ นางอุทิศศักดิ์แก้ว และนางสาววาริณีสุกิน
สาม โรงเรียนบ้านลำภาดมีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สี่ โรงเรียนบ้านลำภาดมีการประชุมคณะครูและมีคำสั่งคณะทำงานความปลอดภัยอย่างชัดเจน ห้า โรงเรียนบ้านลำภาดมีแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม หก คณะครู ผู้บริหาร ลูกจ้างโรงเรียนบ้านลำภาดได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด เจ็ด โรงเรียนบ้านลำภาดมีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา แปด โรงเรียนบ้านลำภาดมีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งโรงเรียนบ้านลำภาดมีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข เก้า โรงเรียนบ้านลำภาดมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น สิบ โรงเรียนบ้านลำภาดมีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านลำภาศมีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สิบสอง โรงเรียนบ้านลำภาศมีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน สิบสาม โรงเรียนบ้านลำภาศมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สิบสี่ โรงเรียนบ้านลำภาศร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านมุง มีการจัดฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา สิบห้า โรงเรียนบ้านลำภาศร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านมุง มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี
สิบหก โรงเรียนบ้านลำภาศ การฝึกซ้อมตามข้อ สิบห้า โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองผู้ฝึกสอน สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านลำภาศ มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สิบแปด โรงเรียนบ้านลำภาศมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา สิบเก้า โรงเรียนบ้านลำภาศมีห้องส้วม ที่ถ่ายอุจจาระ ที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน แยกชายหญิงที่เพียงพอ โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือ ที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระบบความดังของเสียง เป็นต้น ยี่สิบสาม โรงเรียนบ้านลำภาศมีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ยี่สิบสี่ โรงเรียนบ้านลำภาศมีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดเก็บข้อมูล สถิติ อุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และมีการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ยี่สิบหก โรงเรียนบ้านลำภาศมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้กับนักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านลำภาศมีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ยี่สิบแปด โรงเรียนบ้านลำภาศมีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดการระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถ สำหรับนักเรียนในสถานศึกษา เป็นต้น ยี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านลำภาศมีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมการดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา สามสิบ โรงเรียนบ้านลำภาศมีการประชุมนักเรียนภาคีสี่ฝ่าย เพื่อดำเนินการจัดตั้งชมรม หรือจัดตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา